สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนูสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไปกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในเดือนตุลาคม ปลายเดือนแล้วนะวันนี้วันที่25นะครับเหลือเวลาอีกแค่5วันเท่านั้นวันที่31ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่11ของปีแล้ว EP นี้เป็น EP ที่2 EP แรกพยากรณ์ไปแล้วครับดาวย้ายใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้จะได้ครบถ้วนส่วน EP นี้จะเป็น EP ที่2คือการพยากรณ์ด้านของ5เรื่องสำคัญในชีวิตของเราที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็เรียบเรียงมาให้แล้วก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับซึ่งเราไม่ได้พยากรณ์5เรื่องสำคัญนี้มา2เดือนแล้วเนื่องจากเดือนกันยากับตุลาคมเนี่ย2เดือนที่แล้วเนี่ยเป็นเดือนที่มีดาวย้ายเยอะนะครับก็เลยไม่ได้พยากรณ์เนาะส่วน EP นี้ก็เลยกลับมาพยากรณ์ให้เพราะว่าดาวย้ายกลางๆไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับก็มาติดตามรับฟังกันเลยในเดือนพฤศจิกายนว่า5เรื่องสำคัญนี้จะ หวยออกอะไรนะครับผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาธนูทางทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีธนูตรงนี้เนาะ คำว่าหวยออกหมายถึงจะเป็นลักษณะไหนในเดือนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกดูที่ดาวประจำตัวกันก่อนก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับผมไม่ได้คือต้องบอกไว้ก่อนนะเมื่อกี้ผมแค่แย่เล่น หวยออกเนี่ยหมายความว่า ไม่ได้หมายถึงสนับสนุนในการให้เล่นหวยโดยเบอร์นะที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ติดปากด้วยแต่แค่อยากแซวเฉยๆเพราะว่า เพิ่งพูดคลิปที่แล้วมาก่อนคลิปหนึ่งแล้วนะครับแล้วมาพูดคลิปนี้ก็เลยมาแซวขำๆมันอารมณ์มันยังค้างอยู่นะครับอ่ะเรามาดูเดี๋ยวเราจะได้รู้เหมือนกัน ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะนะครับได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดอยู่ในราศีกรกฎนะครับ ต้องจำไว้เลยนะครับว่า ในรอบ12ปีจะมีอยู่1ปีเป็นปีที่แย่ที่สุดของคนธนูแต่คำว่าแย่ในที่หมายความว่า ภาพรวมไม่ได้หมายความว่า จะแย่ทุกคนหรือจะไม่แย่ทุกคนยังไงคือไม่เกี่ยวหมายถึงคนธนูหมายถึง บนโลกใบนี้คนลัคนาธนูเนี่ยหลายสิบล้านคนเนาะ กลุ่มเหล่านี้แหละ จะหมายถึงตัวนี้แต่ไม่ได้เจาะจงในไปใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับอันนี้ภาพรวมเนาะภาพรวม จะหมายถึงว่าต้องระมัดระวังในรอบ12ปีจะมีปีนี้แหละ ที่จะต้องระมัดระวัง1ปี แต่ว่า1ปีนี้ไม่ได้เต็มปีนะก็เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรมาอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยครับ ได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะประมาณ1เดือนกว่าดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า ประมาณ1เดือนโดยประมาณนะครับเต็มๆโดยประมาณทีนี้เขาจะถอยหลังเนี่ยกลับไปที่ราศีมิถุนแล้วก็จะเดินเข้ามาราศีมรณะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกลางปีหน้าดังนั้นเมื่อถอยหลังกลับไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่เบาลงนะครับแต่พอเข้ามาในราศีกรกฎ กลางปีหน้าอีกทีหนึ่งอ่ะ ก็จะมีปัญหาอีกนะครับและตอนนั้นจะยาวด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังทีนี้ถามว่าตนุไปสถิตเรือนมรณะได้ตำแหน่งอุดมหาอุดเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะมันแปลว่าอะไรบ้าง อันดับแรกนึกได้เลยคือตนุมรณะก็คือความเจ็บป่วย มรณะคือโรคภัยไข้เจ็บเวลาจะดู โรคภัยไข้เจ็บของคนเราเนี่ยให้ดูที่เรือนมรณะและดาวประจำตัวต้องไปตกเรือนมรณะด้วยนะครับเรียกว่าตนุมรณะเนี่ยจะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บนะครับทีนี้ถ้าคนในพื้นดวงอันนี้ผมจะอธิบายไปควบคู่กันเลยนะดาวจรกับพื้นดวงใครที่มีพื้นดวงดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้จะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะครับไม่ได้หมายถึงทุกคนนะหมายถึงมันจะมีหลายเรื่องแต่มันจะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรืออาจจะหลายเรื่องก็ได้1เป็นคนมีโรคประจำตัว2ตนุมรณะคือปัจจุบันนี้ก็จะหมายถึงเจ็บป่วยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และเจ็บป่วยเนี่ยแรงด้วยนะเพราะเป็นอุดหรือมหาอุดด้วยนะครับทั้งดวงในดวงนอกคือดาวจรกับพื้นดวงเหมือนกันเลยคือจะเจ็บป่วยค่อนข้างแรงมีโรคประจำตัวร้ายแรงนะครับต่อไปตนุมรณะเนี่ย จะหมายถึงชีวิตถ้าเป็นในพื้นดวงนะชีวิตมักจะมีการพลิกผันในชีวิตบ่อยชีวิตจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม่แน่ไม่นอนเอาแน่นอนไม่ได้เลยชีวิตเนี่ยนะครับส่วนถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็จะหมายถึงว่า ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง พันธุมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องของการ คือด้านดีหมายถึงการบำรุงรักษาหรือการรีโนเวทนะครับแต่ต้องเสียตังค์ไงแต่ก็หมายถึงบ้านผุบ้านเก่าบ้านโทรมบ้าน อะไรว่าไปนะครับ ปวกขึ้นอะไรก็ว่าไปแต่ไม่น่าจะปวกขึ้นเพราะว่า อังคารไม่ไปอยู่ไม่สัมพันธ์เนาะอ่ะต่อไป ตนุมรณะหมายถึง มักชีวิตถ้าอยู่ในพื้นดวงนะจะมักจะต้องไปได้ดีต่างถิ่นหมายถึงว่ามักจะต้องเดินทางต่างถิ่นเพราะว่าพันธุมรณะด้วยนะครับตนุมรณะและพันธุมรณะแปลว่ามีที่อยู่ที่หลับนอนที่อาศัยเนี่ยอยู่ต่างถิ่นไม่ได้อยู่ถิ่นเกิดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นปัจจุบันจะหมายถึงคุณจะมีเกณฑ์การย้ายบ้านย้ายที่อยู่ ก็ มีปัญหาเรื่องบ้านไงก็เลยหมายถึงจะต้องมีการย้ายด้วยนะครับ ทีนี้เอาในพื้นดวงต่อ ตนุมรณะและมาจากพันธุมรณะด้วยบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่า เป็นลูกกำพร้า นะครับคนคนนี้จะเป็นลูกกำพร้าหมายถึงพ่อแม่ไม่อยู่แล้วสองคือ พ่อแม่แยกทางกันมรณะหมายถึงการสูญเสียและหมายถึงการ เลิกลาการเสียใจก็หมายถึงการสูญเสียทุกชนิดเลยก็เรียกกับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสูญเสียชีวิตหรือจะเป็นสูญเสียก็คือกำพร้านั่นแหละและก็สูญเสียแบบ พ่อแม่แยกทางกัน นะครับอีกอย่างหนึ่งคือบางทีไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลนะครับพันธุมรณะมีบ้านอยู่ไกล บางทีเราไปเรียนอยู่อีกที่หนึ่งหรือไม่ก็อยู่กับตากับยายอีกที่หนึ่งพ่อแม่ครอบครัวอยู่อีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้คือมันเหมือนกับพัฒนาคาที่อยู่ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับเป็นคน7ตำบลเดินทางบ่อยชีวิตเปลี่ยนแปลงบ่อย ไปได้ดีต่างถิ่นอยู่ถิ่นเก่าไม่ดีมีความทุกข์ใจทรมานอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตขึ้นขึ้นลงลงนะครับคนราศีธนูบอกไว้เลยนะว่ามักจะต้องไปได้ดีต่างถิ่นอันนี้หมายถึงภาพรวมนะครับมักไปได้ดีต่างถิ่นต่างประเทศ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าบางทีมันไปยึดติดในเรือนพันธุนั่นเองนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อที่ ตนุมรณะหรอ ก็จะหมายถึงช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องบ้านต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องบ้านที่หลับที่นอนอาศัยใช่ไหมครับที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นี่แหละเขาเรียกว่าดาวประจำตัวเป็นมรณะคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างบ่อยและมักจะมีแต่เรื่องเครียดปัญหาเรื่องแบบไม่ได้ดั่งใจเพราะว่า มรณะหมายถึงความทุกข์หมายถึงความเครียดหมายถึงความโศกเศร้านะครับ ต่อไปการงาน ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ จบนะไม่ต้องเศร้าแล้วเพราะว่าการงานดีแล้วครับกัมมลาภะแต่มันดีแค่เดือนเดียวเพราะว่าดาวพุธอยู่1เดือนเต็มเลยนะ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30เลยกัมมลาภะแปลว่าช่วงขาขึ้นบางคนไม่เห็นจะขึ้นเลยอันนี้มันต้องไปดูเมืองดวงโลกด้วยแต่มันมาทุกปีปีละ1เดือนเดือนละ1ครั้งเนาะก็หมายความว่ากัมมลาภะเป็นช่วงขาขึ้นเป็นช่วงกอบโกยเป็นช่วงที่ทำอะไรก็ขึ้นแต่บังเอิญมีดาวเกตเล็งก็นี่แหละจะทำให้บางคนยังไม่ดีบางคนแบบดูเหมือนจะได้นะแต่ไม่ได้ก็มีนะเพราะว่าดาวเกตพลิกล็อก ดาวเกตแปลว่าพลิกล็อกขึ้นอย่างนี้ดาวสองดวงนี้ไม่มีเจ้าเรือนนะครับไม่สามารถรู้ที่มาได้ดังนั้นสองดาวนี้จะหมายถึงการพลิกผันและการพลิกล็อกนะครับเพราะเป็นดาวธาตุลมเป็นเจ้าแห่งธาตุลมแปลว่าการพลิกผันดวงชะตาค่อนข้างแรงมันจะผลักให้ดวงแรงมากเลยนะครับ แต่ดาวเกตในตำแหน่งที่ดีอยู่หมายถึงการตำแหน่งสร้างสรรค์มันมีความไอเดียวุ่นวายพลุกพล่านในความคิดก็ถือว่าดีไม่ถือว่าไปทำอย่างอื่นไปวุ่นวายกับอย่างอื่นนะครับไปวุ่นวายกับเรื่องความคิดเรื่องการไอเดียหน่อยอ่ะก็เป็นไม่เป็นไรมันก็ทำให้เราได้คิดได้อะไรแบบ เยอะแยะตามจินตนาการของเรานะครับได้ปลดปล่อยความคิดของเราได้คิดอะไรใหม่ๆได้ challenge ตัวเองได้คิดอะไรที่นอกกรอบอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับก็ทำให้มีโชคมีลาภจากความคิดนั่นแหละแต่บางทีมันฟุ้งเกินไปมันจับสาระไม่ได้เพราะปุตตะเนี่ยหมายถึงเล่นเล่นเล็กเล็กเรื่อยๆ เอาจริงเอาจังไม่ได้คือหมายความว่าเหมือนกับเป็นงานอดิเรกอ่ะไม่สามารถเป็นงานประจำได้อ่ะมันทำไม่ได้ตังค์มากแต่มันทำแล้วได้ตังค์บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเขาเรียกว่าลงทุนแล้วจะได้โชคได้ลาภนะครับลงทุนได้โชคได้ลาภเนี่ย มันเล็งกันไงมันเลยได้โชคได้ลาภแต่ได้ลาภแบบไม่คาดฝันนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเล่นหวยโดยเบอร์เนี่ยแนะนำว่าอย่าเล่นเยอะเพราะถ้าเล่นเยอะอาจจะขาดทุนแต่ถ้าเล่นน้อยมีสิทธิ์จะได้กำไรอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะเพราะว่าดาวเกตเนี่ยเล็งมาจากเรือนปุตตะที่หมายถึงเล็กๆน้อยๆนะครับได้เล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้เยอะเนาะดังนั้นไม่ต้องลงทุนหนักไม่มีประโยชน์นะครับทีนี้ การงานก็ดีลงทุนหมายถึงพ่อค้าแม่ขายเรื่องการลงทุนไม่ใช่เงินประจำเนี่ยครับก็จะได้มาดีก็จะได้มาเรื่อยๆแต่คนที่ทำงานประจำเนี่ยก็จะไม่มีลาภถ้าไม่ทำอะไรเพิ่มไม่ปุตตะหมายถึงจ็อบถ้าไม่ทำจ็อบก็จะไม่ได้เพิ่มนะครับต่อไปเรื่องของการเงินการเงินเป็นดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีกุม ดาวเสาร์อยู่ในราศีกุมแค่4 เดือนครึ่งเดี๋ยวก่อนวาเลนไทน์เขาก็ย้ายไปแล้วนะครับดาวเสาร์ในตำแหน่งสาชะเรียกว่ากระดุมพระสถิตเรือนสาชะ ก็กุมกระดาวคู่มิตรราหู ดาวเสาร์ดวงนี้กุมกระดาวราหูได้คู่มิตรใหญ่อยู่ในเรือนสาชะซึ่งจะหมายถึงผู้มีอิทธิพลนั้นเมื่อเข้าสังคมจะเจอผู้มีอิทธิพลครับด้านดีก็คือเขาช่วยเหลือแต่ด้านร้ายก็คือเขาอาจจะพาเราไปในที่ที่ไม่เหมาะไม่ควรเช่นคุณรู้จักยากุซ่าใช่ไหมครับทุกคนเนาะรู้จักยากุซ่าคนญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะหมายถึงเป็นการเลี่ยรายเงินคือแบบมาหักคอเลย เธอต้องจ่ายถ้าเธออยู่ตรงเนี้ยที่ถิ่นฉันเธอต้องจ่าย แต่ว่าฉันคุ้มครองให้เธอใครเธอเดือดร้อนอะไรมาหาฉันเดี๋ยวฉันจัดการให้คือพูดง่ายๆว่าคนของฉันอย่าแหย่มอย่ามาแตะแต่ก็ต้องเสียเงินให้เนี่ยมันก็คือค่าแลกกับเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการ ค่าอะไรนะ เป็นการคุ้มครองอะครับ เสียค่าคุ้มครองประมาณนั้นนะครับเหมือนเราไปจอดรถนั่นแหละครับแล้วเขาก็มีค่าคุ้มครองให้อะประมาณนั้นหรือทำประกันอย่างเงี้ยก็มีค่าคุ้มครองให้ซื้อรถแล้วก็ ซื้อประกันก็จะมีค่าคุ้มครองทำนองนั้นนะครับ ดังนั้นกระดุมภาษาชะเนี่ยก็หมายความว่าเข้าสังคมแล้ว มันจะมีเรื่องเสียตังค์นะครับแต่ว่าเข้าสังคมแล้วจะได้การเงินนะครับจะมีเงินไม่เข้าสังคมก็ไม่ได้เข้าสังคมก็จะเจอผู้มีอิทธิพลระวังนักเลงนะครับผู้มีอิทธิพลกับนักเลงมี2แบบทีนี้คนราศีธนูผมบอกไว้เลยนะดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดี ไปตกเรือนมรณะ แล้วเขาอ่ะเป็นเกษตร แล้วเกษตรราหูนะคือหมายความว่าคนราศีธนูพื้นดวงผมเคยพูดไปแล้ว ว่าคุณมีเพื่อนเนี่ยที่ไม่เข้ากับตัวเองคือคนราศีธนูเนี่ยตัวเองเป็นดาวพฤหัสบดีใช่ไหมเป็นคนที่ใจอ่อนศีลธรรมสูง มีจิตเมตตา บ่อน้ำตาตื้น เหมือนกับอะไรไม่ได้ด่านะแต่หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่แบบใจอ่อน ชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่สุดท้ายจะถูกตกเป็นเป้าสายตา พวกสาชะเนี่ย ถ้าราหูเสาอยู่ตรงนี้มันคล้ายๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละครับ คล้ายๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะว่าสาชะเนี่ยหมายถึงการติดต่อสื่อสารส่วนเสาราหูก็คือนักเลง ก็หมายถึงคล้ายๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละครับทีนี้เราอ่ะ ไปคบเพื่อนในสังคมอะครับก็ต้องเลือกดีๆเพราะเลือกคนดีก็เหมือนคบบัณฑิตพาไปหาผลถ้าคบคนพาลนักเลงก็พาไปหาผิดอันเนี้ยเป็นดาบสองคม คบกับใครเป็นคนนั้นนะครับก็จะเหมือนคนนั้นก็จะได้อิทธิพลจากคนนั้นมาก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามนั้นเพราะเราอ่อนกำลังอยู่ในเรือนมรณะคือความเสียหายระวังราหูเกษตรแบบเนี้ยคือเพื่อนน่ะกำลังมั่น ตั้งมั่นได้เลยแปลว่าคุณจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายคุณ เข้าสังคมอาจจะดูเห็นว่าผลประโยชน์มาเราก็วิ่งเข้าหาแต่สุดท้ายโดนหลอกตลบหลังอะไรประมาณนี้ทำนองนี้ได้นะครับดังนั้นต้องพึงระวังเอาไว้มากๆนะครับเพราะว่าคนมันเยอะมากๆเลยที่จะเข้ามาในชีวิตเราแต่เราดันได้มรณะไงตนุมรณะคือเกิดเรื่องเสียหายขึ้นกับตัวตนนะครับกับวาสนาของตัวเองและก็พังเพราะตัวเองด้วยเพราะว่าตนุมรณะก็คือพังเพราะตัวเองนะครับดังนั้นต้องพึงระวังไว้มากๆกับการเข้าสังคมการคบเพื่อนนะครับ ต่อไป การงานการเงิน ความรักเป็นอย่างไรดาวพุธไปสถิตเรือนลาภะนะครับในราศีตุลก็โชคดีมาก1เดือนนี้คุณจะเจอเนื้อคู่นะครับแปลว่าคุณเนี่ยจะมีเพศตรงข้ามมีกรรมร่วมกันนะครับปัตตนิลาภะก็จะมีกรรมผูกพันกันมาทำให้เราได้ คู่แต่คู่นี้ไม่ได้หมาย คู่นี้มันหมายถึงว่ามาแค่ระยะสั้นเท่านั้นมันจะมีทุกปีปีละ1เดือนเดือนละ1ครั้ง ก็หมายความว่าแต่มันจะเจอแบบ ปุ๊บปั๊บฉับพลันแบบ แค่ไหนอะ พลิกล็อกอะ เข้าใจคำว่าความรักที่พลิกล็อกไหมมันคล้ายๆกับ ละครเรื่องหนึ่งเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนละครเรื่องหนึ่ง พระเอกนางเอกตีกันต้นเรื่องเจอหน้ากันก็ตีกันตลอดกลางเรื่องจนค่อนๆไปปลายถึงจะมาดีกันสุดท้ายได้กันเฉยนะนั่นแหละเขาเรียกว่าพลิกล็อกนะครับหมายความว่า ไอ้คนที่ชอบแกล้งเราอะนั่นแหละก็คือคนชอบ ไอ้คนที่หมายถึงช่วงนี้นะ ไอ้คนที่เราไม่ได้ชอบอะ เกลียดขี้หน้ามันแต่สุดท้ายก็คือคนที่เรา รักคนที่เราชอบนั่นแหละครับคือหมายถึงว่า คือมันอาจจะแบบอย่างเช่นสมมติว่าหน้าตาดีแต่ว่านิสัย ทำนิสัยไม่ดีกับเราอ่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ได้กันหรือบางคนหน้าตาอาจจะแย่แต่นิสัยดีมันก็มีความขัดแย้งกันแต่สุดท้าย หรือบางคนนะ มีฐานะแต่แฟนฐานะไม่ดี เหมือนไม่ค่อยเหมาะสมกันอะแต่สุดท้ายก็ได้กันอยู่ดี มันเป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นลักษณะของความพลิกล็อกข้อพลิกล็อกหมายความว่าด้านดีนะเป็นด้านดีแต่มันจะมีความที่แบบ อีหยังว่านะประมาณเนี้ยอีหยังวะเนี่ยนะครับ คือแบบอะไรวะ คือได้กันได้ยังไงคือแบบว่าเฮ้ยเราได้คนนี้จริงๆเหรออะไรเงี้ยคือมันจะมีความแปลกใจความคือดาวเกตเนี่ยมันหมายถึงความแปลกได้นะครับมันเหมือนกับว่า เธอคือได้เข้ามาแต่ใดอะไรประมาณนี้คือเหมือนกับ เขาไม่น่าจะมาอยู่ในวงจรชีวิตเราได้เราไม่น่าจะเลือกคนคนนี้อะไรแบบนี้มันจะมีคำถามเอ๊ะเอ๊ะสงสัยอะไรแบบเนี้ยเอ๊ะเอ๊ะนะประมาณนี้ครับ มันคือความไม่แน่นอนสูงมากแต่มันกลับเป็นความแน่นอนได้โดยแบบบังเอิญอะไรประมาณนี้นะครับเน้นการบังเอิญเน้นการโดยแบบ ฉับพลันปุ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ด้านดีและด้านเสียแต่เอาเป็นว่าปีนี้ก็เป็นอย่างนี้ถ้าไม่ได้ก็รอปีหน้าถ้ากลัวว่าแบบมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดก็รอปีหน้านะครับ อ่ะต่อไปความรัก สุขภาพ สุขภาพของเราคือดาวจันทร์เป็นอริด้วยและดาวประจำตัวไปตกเรือนอริด้วยก็หมายความว่าต้องระวังเรื่องของสุขภาพที่อาจจะ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าอย่าเพิ่งบอกว่ามันยังไม่เกิดมันยังไม่เป็นไรมันยังไม่เห็นป่วยเลยยัง ดาวพฤหัสบดีอยู่จนถึงนู่น กลางปี70นู่นนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะเข้ามาเอ้ยไม่ใช่ อาจจะประมาณปลายปีนะครับจะย้ายเนาะแต่ว่ามันจะอยู่ในราศีกรกฎนานกว่านะถ้าเผื่อย้ายถอยหลังไปแล้วอะแล้วมันก็จะย้ายเข้ามาอีกทีนึงเนี่ย เพราะว่าดาวพฤหัสบดีปกติจะย้าย2รอบนะครับคือหมายถึงการเสิร์ชข้ามราศีแล้วถอยหลังแล้วก็ถอยหลังในราศีของตัวเองด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ มีการโคจรเนี่ย2ครั้งนะครับใน1ปีในปกตินะแต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรผิดปกติมาตั้งแต่ปีขานแล้วครับ ปี2020 22ประมาณ22 2022เป็นต้นไปอ่ะดาวพฤหัสบดีโคจรผิดปกติคือโคจรถอยหลังแค่ครั้งเดียวแต่ครั้งนี้เริ่มกลับเป็นปกติแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ สุดท้ายคือโชคลาภโชคลาภคือดาวศุกร์เนี่ย ย้าย4พฤศจิกายน68เนี่ยในราศีตุลถึงวันที่27พฤศจิกายนก็แปลว่า จะมีโชคมีลาภแต่ลาภดีที่สุดในเดือนนี้อยู่ที่วันที่1ถึง3แต่วันที่4เนี่ยมาเล็งดาวเกตละก็แปลว่าไม่ใช่ขอโทษทีครับวันที่1ถึงวันที่8ดีที่สุดแต่พอวันที่9ปุ๊บดาวเกตมะเร็งเนี่ยจะเริ่มผันผวนส่วนวันที่28ไม่มีโชคลาภแล้วนะครับลาภลอยไม่มีแต่จะมีลาภจากเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา แล้วก็ออนไลน์นะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ